สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ เรียนกับครูยุ้ยในรายวิชา ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วรรณคดีลำนำบทที่ 6 ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ เป็นยังไงคะ แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วใช่ไหม เรามาดูกันนะคะว่าบทที่ 6 ตั้งไข่ล้ม ต้มไข่กิน เด็กๆ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตั้งไข่ล้ม ต้มไข่กิน สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อด หมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัด เพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ ร่ำไร เอ่ย
วรรณคดีลำนำ บทที่ 6 ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ไก่ไข่ของเรา น่ารักมากมี แม่ไก่ออกไข่ ฟองใหญ่กลมรี ขอไข่ฟองนี้ เราจะทำอะไร เอามาตั้งเล่น หกคำเมนกลิ้งไป จะทำไปใย หัวร่อขันขำ ตั้งใจขีดเขียน เล่าเรียนอ่านคำ เด็กเอ๋ยจดจำ กขอกกา ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่ กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้ม จะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อดหมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัดเพียรหัดรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ร่ำไรเอ่ย กอไก่ขอไข่ ฟองใหญ่นวลขาว กินไข่กินข้าว กินปูกินปลา กินผักผลไม้ โตไวทันตา เล่าเรียนวิชา วันหน้าจะสบาย ฝึกอ่านเรื่องแล้วตอบคำถาม บ้านฉันเลี้ยงไก่ พ่อไก่ขันก้อง ขันเป็นทำนอง ปลุกฉันชื่นบาน แม่ไก่ออกไข่ ใช้เป็นอาหาร ไข่เค็มไข่หวาน ฉันชอบกินไข่ ใครชอบกินไข่ เร็วไวยกมือ ช่วยกันบอกชื่อ อาหารจานไข่ ไข่ฟองกลมรี ส้มผลกลมกลม ลูกบอลลูกกลมกลม งูตัวยาวยาว เชือกเส้นยาวยาว ช้างเชือกใหญ่ใหญ่ บ้านหลังใหญ่ใหญ่ จานใบแบนแบน กระดาษแผ่นบางบาง สังเกตสิ่งรอบข้าง บอกรูปร่างและขนาดของสิ่งนั้น ใครบอกชัดเจนกว่ากัน คนนั้นได้3เล่าเรื่องจากรูป เด็กหญิงสายรุ้ง เดินไปโรงเรียน เธอเป็นเด็กน่ารัก ใบหน้ารูปไข่ ดวงตากลมโต ขนตายาวงอน จมูกเล็ก ปากบาง จิ้มลิ้มสีแดง ผมของเธอเป็นเส้นเล็กยาว สีน้ำตาล รวบและผูกโบสีขาวอย่างสวยงาม ทุกคนชมว่าเธอเป็นเด็กดี มีมารยาทเรียบร้อย พูดจาไพเราะ เด็กหญิงสายรุ้ง มาโรงเรียนแต่เช้า ใครกำลังเดินตามเด็กหญิงสายรุ้ง มีรูปร่างหน้าตาอย่างไร เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ลองช่วยกันเล่าต่อดีไหม เป็นยังไงบ้างคะ กับวรรณคดีลำนำบทที่ 6 บทนี้ค่ะ เป็นงานทรงนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะ เป็นบทอาขยานบทเลือกนะคะ ท่านทรงนิพนธ์ไว้ได้อย่างไพเราะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวของบทที่ 6 แล้ว พอจะนึกเมนูเกี่ยวกับไข่ได้บ้างไหมเอ่ย ถ้าใครมีเมนูอะไรที่น่าสนใจลองอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูยุ้ยดูบ้างนะคะ เราเดินทางมาถึงคลิปที่ 6 เรื่องของวรรณคดีลำนำตั้งไข่ล้มต้มไข่กินนะคะ เด็กๆคะสำหรับคลิปนี้ครูยุ้ยแล้วก็เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ต้องขอลากันไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
Missing someone.